คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศวิเคราะห์เลือกนายกอบจอุบลราชธานีเสียเบี้ยวเสียบูสาดกระสุนใส่กันพวกยักษ์มารจึงกินเมืองเพราะพรรคประชาชนใช้นโยบายใช้ความดีฝ่าหากระสุนไม่ได้จึงพ่ายยับดับทุกเวทีสมควรที่จะทบทวนอย่าด่วนด่าคนอื่นฉายารัฐบาลพ่อเลี้ยงยังไม่เก๋เท่าฉายารัฐบาลพ่อต่อยอดความชั่วทำตัวเหนือกฎหมายจะตายยกรัง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้รัก สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทุกท่านทั่วไทยทั่วโลกขาการเมืองที่เคารพรักยิ่ง วันนี้ถือโอกาสถ่ายทอดสดที่ที่ทำการพรรคปราบปรามโกงชาติต่อไปในอนาคต เป็นสำนักงานของ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณอดีตนายอำเภอ รับราชการนานกว่าสามสิบปีประสบการณ์เพียบพร้อม เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผมว่านี่ ไม่แพ้นายกอุ๊งอิ๊งก็แล้วกัน ขอได้มีโอกาสทำงานขอได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเถอะครับไม่มีคำว่าตระบัดสัตย์อย่างแน่นอน โอ้หลายเรื่องครับวันนี้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดี เอาเรื่องร้อนๆก่อนดีกว่าเพราะขณะนี้เนี่ยกำลังเลือกตั้งนายกอบจกำลังเลือกตั้งสจทั่วประเทศ ผมเกรงว่านักการเมืองเหล่านั้น จะเข้าไปสร้างความมาเพศให้กับแผ่นดินไปหากินกับภาษีประชาชนจนประชาชนแห้งกรอบ น่าเวทนาเป็นอย่างยิ่งเพราะพี่น้องประชาชนไม่รู้เท่าทัน ว่าใครดีใครชั่วเพราะพี่น้องประชาชนก็มั่วตัวแต่ทำงานเลี้ยงชีพประจำวัน ใช้หนี้ใช้สินหากินไม่พอใช้ และไม่รู้จะมีเวลาไหนมาสนใจการเมือง นะครับดังนั้น การเมืองจึงเป็นเรื่อง ในชีวิตประจำวันของทุกท่านนะครับ วันนี้เอาข่าวเก็บตกจากอุบลราชธานีหน่อยมันค้างคาหัวใจ ค้างคาหัวใจในของ ในช่องข่าวดังเนี่ย ช่องข่าวดังเขาลง ยูทูบ ว่า เสียเบี้ยวเสียบุ สาดกระสุนกันเดือดสนามอุบลราชธานี เสียเบี้ยวเสียบูคือใครผมมั่นใจว่าพี่น้องชาวอุบลราชธานีรู้จักกันดี สองเสียเนี่ยสาดกระสุนกันว่อนเลย แปลกใจเป็นอย่างยิ่งกกตมัวไปทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำหน้าที่ อย่างเที่ยงตรงคง เส้นคงวา เสียทั้งสองเสียเนี่ยเสียคนแรกก็แล้วกัน ผมก็เห็นหัวข่าวมาคร่าวๆ เหตุที่เขามีกระสุนมาสาดกันอย่างนี้นะจนกระแสความดีพรรคประชาชนสู้ไม่ได้เนี่ย เสียคนแรกเนี่ยมีหน้าที่ ร่ำรวยมาจากการรับเหมาโครงการของรัฐบาลผันงบประมาณลงไปทางถนนหนทางทั่วภาคอีสาน ได้ข่าวว่ารวยนับพันล้าน เห็นไหม ไอ้คนที่ได้ดีมีเงินได้มาจากภาษีประชาชนทั้งสิ้น แต่บางทีก็ดูหมิ่นดูแคลนประชาชน เป็นคนเนรคุณนะ เสียที่สองก็เป็นเจ้าของโรงแป้งมัน ใหญ่โตลานไล่ตั้งแต่โคราชทั่วภาคอีสาน รวยระดับพันล้านเช่นกัน สาดกระสุนกันเข้าไป ได้คะแนนมาไล่เลี่ยกัน ส่วนคนที่สร้างกระแสใช้นโยบายสู้ สร้างกระแสใช้นโยบายที่ดีสู้คือพรรคประชาชนปนปี้ แต่ก็ได้มาแสนกว่าถือว่ายังมีพี่น้องประชาชนที่ พอจะแยกแยะชั่วดีได้ นะครับนี่คือการสาดกระสุนดูซิว่ากกต.จะทำหน้าที่อย่างไร ให้มันตรงไปตรงมา ก็ว่ากันไปละครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่งจึงจำเป็นต้องมีคนประเภทหัวขาดอย่างจอมพลปฏิวัติและนายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณอดีตสส รวมทั้งคณะ เราจะตั้งขึ้นมาเพื่อกระชากหน้ากากลากไส้คนชั่ว ที่ทำชั่วต่อพี่น้องประชาชนนี่แหละครับก็เลยใช้ชื่อว่าพรรคปราบปรามโกงชาติกวาดกันให้เหี้ยน คนที่จะมากวาดคนอื่นได้นั้นเนี่ยตัวเองจะต้องสะอาดพอสมควรนะครับจะต้องไม่มีบาดแผลแต่ทุกวันนี้ที่ใครไม่กล้าทำใครกันไม่กล้ากวาดล้างคนโกงไม่กล้ากวาดล้างยาเสพติดทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเพราะคนที่มีส่วนเข้าไปใช้นโยบายในการกวาดล้าง มันยังไม่ล้างบ้านตัวเองและตัวเองก็มอมแมม สีเทาสีดำก็ไม่รู้แยกแยะไม่ได้ มันจึงอารุ่มมารวยกันไป พระอืดพระอมกันอยู่เช่นนี้แหละครับ นี่คือประเทศไทยนะครับถ้าตราบใดพี่น้องประชาชนยังไม่สนใจประเทศไทยนี่ไม่รู้จะมีอนาคตเป็นอย่างไรรุ่นเรารุ่นท่านอาจจะตายไปเสียก่อนแต่เยาวชนรุ่นต่อไปเนี่ยเขาจะอยู่อย่างไรล่ะครับ เมื่อประเทศยากแค้นแสนเข็ญในท่ามกลางความสมบูรณ์ของธรรมชาติมากมายแม่น้ำลำธารภูเขาป่าโอ้ บรรยายไม่ถูก ขนาดประเทศสมบูรณ์ขนาดนี้พี่น้องประชาชนต้องหนีตายไปทำงานต่างประเทศไปเป็นผีน้อย ไปเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายอยู่อเมริกาอยู่เกาหลี อยู่อิรักอิหร่านโอ้มากมายทั่วโลก เพราะค่าแรงในประเทศไทยมันแสนถูกวันละสี่ร้อยกินอะไรสี่ร้อยอ่ะ อ่านี่เอากันอย่างนี้แหละครับทำไมต่างชาติเขาค่าแรงค่าแรงวันละเป็นพัน วันละหลายพันทำงานไปชั่วโมงชั่วโมงละพัน ทำไมสสที่ไปดูงานต่างประเทศไม่คิดนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนกันบ้าง นี่แหละครับผมจึงมาส่งเสียงหลายคนเคยเหยียดหยามผมว่านายพล มึงด่าดีแต่ด่าคนอื่นถ้าแน่จริงลงสมัครผู้แทนหน่อยดิ ก็นี่แหละครับเตรียมตัวแล้ว สมัยหน้าถ้าไม่ตายถ้ามันไม่ยุบสภาซะก่อนพี่น้องเอ๋ย ท่านจะได้มีปากมีเสียงในสภา อย่างที่ผมเคยพูดไว้ ตายไม่กลัวซื้อตัวไม่ได้ เอาอย่างนี้ครับ เทนี้แหละครับเมื่อพรรคประชาชนเขาแพ้พ่ายนี่ แพ้พ่ายยับกับกระสุนเขาก็ไม่คิดทบทวน ผมมาติดใจในเพจของพรรคประชาชนนี่ไม่รู้ เพจอะไรลำพรรคประชาชนก็มีหลายเพจ นี่คนแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ไปก็เกือบพันคน เขาเขียนอย่างนี้ นี่นี่ก็เขียนอย่างนี้ อ่า คนต่างจังหวัดส่วนใหญ่ เท่าที่ได้ลองสัมผัส ไม่ต้องการถนนดีไม่ต้องการน้ำประปาดื่มได้ไม่ต้องการสวัสดิการไม่อยากพัฒนา อ่า ไม่อยากพัฒนา ไม่และก็ไม่อยากปรับตัวแต่อยากทำทุกอย่างเหมือนเดิมแค่ขอขอมีเงินเพิ่มในกระเป๋า คือเขาพูดอย่างนี้เหมือนดูถูกดูแคลนประชาชนนะ เขาบอกว่าประชาชนที่ซื้อได้นี่ก็เพราะไม่อยากพัฒนาไม่อยากจะมีหนทางสว่างไสวไม่อยากจะมีสวัสดิการ อยากแต่ได้เงินเฉพาะหน้านี่สี่ร้อยห้าร้อยพันสองพัน นี่ประชาชนเขาว่า เหมือนกับดูถูกภูมิปัญญาประชาชนนะครับพรรคประชาชนฟังมาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยเรียนกับคนใกล้ชิดไปแล้วว่าพรรคประชาชนนี่ เสนอนโยบายที่พิเศษเลิศก็เสนอไปเลยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งนั้นต้องจัดกองทัพ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเบื้องต้น ว่าคนซื้อเสียงจัดเลี้ยงประชาชนเนี่ยมันโจรปล้นชาติชัดๆต้องตัดขาดจากญาติมิตรเอาเงินมันมาและไม่ต้องการคะแนน ลองพรรคประชาชนจัดคาราวานเช่นนี้ดูสิ ให้ความรู้ประชาชนให้ความปลอดภัยประชาชนให้หลักประกัน ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนก็ตื่นรู้ได้ แต่นี่มัวแต่เสนอนโยบายแต่โจรนี่มันไม่เสนอนโยบายอย่างเดียวนะ มันเสนออามิสสินจ้างด้วย เราจะสู้โจรได้อย่างไรพอแพ้พ่ายขึ้นมาก็โทษประชาชน เมื่อเช้าเห็นข่าวที่จังหวัดปราจีนบุรีสสคนกล้าที่เขาวางตัวไว้เป็น รัฐมนตรีคลังใหม่อะไรนี่ล่ะ ให้สัมภาษณ์ผมพูดเมื่อเช้าเห็น บอกว่าเรา ขอ ทำนโยบาย แข่งกันสู้กัน ดีมากนโยบายแข่งกันสู้กันแต่มันสู้ใต้ดินรู้ไหม มันต้องทำลายคนชั่วด้วยเปิดโปงประจานมัน เอาไว้ถึงลูกถึงคนหน่อยสิ นโยบายประชาชนไม่ฟังหรอกมันเหมือนกันแหละนโยบายแต่ละ แต่ละผู้สมัครเนี่ยมันคล้ายคลึงกัน ดังนั้นเนี่ยคนที่เขาอยู่ฝ่ายรัฐบาลส่งคนลงแข่งเนี่ยเขามีทั้งนโยบายมีทั้งอำนาจรัฐมีทั้งเงิน มีทั้งอิทธิพล ไอเราแข่งนโยบายอย่างเดียวก็ตายตายยกรัง นี่ถ้าพูดแบบโมโห มันต้องปรับกลยุทธ์กันบ้าง ผมจะเรียนให้ทราบอีกครั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ไม่ทราบละนานแล้วจำไม่ได้ตอนนั้นผมยังไม่มี เฟซบุ๊ก ยังไม่มี YouTube หรอก ที่ตำบลบางหิน อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองมีการเลือกตั้งนายก อบต.ผมไม่เคยรู้จักผู้สมัครเลยทั้งสองคน แต่ผู้สมัครคนหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นคนนครศรีธรรมราชและพรรคพวกผมเนี่ยก็ถือคนนครนั่นแหละ มีเงินแปดหมื่น ฝั่งโน้นมีตังสองล้านห้าขายไม้ยางมาผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกอบตไปอยู่ฝ่ายโน้นหมด ฝ่ายนี้มีเงินแปดหมื่นขี่รถหาเสียงคันเดียวกับลูกภรรยา ผมไปเจอ บอกว่าทำยังไงอ่ะ ผมบอกก็ทุบซื้อเสียงให้ตายโหงไปเลย ผมบอกผมอาสาเอง แล้วพี่ไม่กลัวเหรอผมไม่กลัว ผมก็เดินทุบซื้อเสียงนะครับภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย รถโฆษณาคันเดียว เอาชีวิตตั้งกันเลยใส่น้ำมันวันละสองร้อยอ่ะ ผมบอกรับเงินมาไม่ต้องกล้ารับเงินมาไม่ต้องกล้าแม้แต่เป็นญาติโกโหติกาก็ตัดญาติขาดมิตรเลือกตั้งเสร็จสับคอยนับญาติกันใหม่ เดินแบบนี้แหละครับหนึ่งอาทิตย์ เรียบร้อยเลยควายสองล้านห้าหายท้องเลย นะครับควายมีตังแปดหมื่นชนะ หลายคนผมถามว่าทำไมไม่มีเงินทำไมไม่ทุบคนชั่วไม่ทุบการซื้อเสียงมันบอกว่าทุบไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนยิงผมบอกถ้ามึงกลัวเพื่อนยิงเนี่ยมึงมาเป็นผู้แทนทำอะไรวะ คนมาเป็นตัวแทนนักการเมืองต้องพร้อมตายทุกเมื่อ อย่างผมเนี่ยพร้อมจะหัวขาดทุกเมื่อ สู้ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้ประชาชนพึ่งพิงไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนมาเป็นผู้แทนต้องตายไม่กลัวด้วย นะครับนี่ออกไปนอกเรื่องนอกราว ทีนี้พอพูดมากเข้าเรื่องอะไรละเอาอีกสักหน่อยต่อท้ายรายการเดี๋ยวจะเดินทางอีก ขออภัยพี่น้องชาวภูเก็ตด้วยวันนี้เขาบอกให้ผมพูดเรื่องบุหรี่เถื่อนภูเก็ตโอ้เรื่องน้ำท่อมมากมายก่ายกองตำรวจปล่อยปละละเลยตำรวจเก็บสวยทุกซอย เดี๋ยวผมไปถึงภูเก็ตดีกว่า และก็แจ้งไปเลยนะครับไม่ต้องมาเคลียร์ใดๆทั้งสิ้นเลย นั่นมันเงินบาป ผมจะไม่เป็นตราบาปให้กับแผ่นดินอีกต่อไป นะครับเพราะมาเริ่มต้นตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติตัวเองจะต้องสะอาดด้วยย้ำเตือนกันเช่นนี้ล่ะภูเก็ตผมจะไปทลายรังผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บัญชาการภาคแปด ผู้บังคับการภูเก็ตท่านนายอำเภอผู้ว่า ท่านตรวจตราด้วยนะครับส่งสัญญาณกันไปแล้ว นี่เขาส่งข่าวมาเพียบเลยข้อมูลเนี่ยแต่ผมว่าพูดตรงนี้มันอาจจะไม่สะเทือนผมจะไปพูดหน้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ตถ้าท่านยังไม่ปฏิบัติหน้าที่ ภาษีพี่น้องประชาชน นะครับภาษีบุหรี่สามหมื่นล้านต่อปี รัฐสูญเสียรายได้เพราะมีการขายบุหรี่เถื่อนเกลื่อนเมือง ข้าราชการก็กระเตื้องพ่วงคูอยู่อย่างเศรษฐีเพราะ กินภาษีบุหรี่เถื่อน เอาอย่างนี้แหละครับก่อนจบรายการ เขาตั้งฉายารัฐบาลว่า ฉายานายกองค์อิงเนี่ย รัฐบาลพ่อเลี้ยง เขาว่าอย่างนั้น รัฐบาลพ่อเลี้ยง แต่ผมว่ายังไม่แสบสันนะครับผมจะตั้งให้ใหม่ นะครับ รัฐบาลพ่อเลี้ยง สื่อมวลชนทำเนียบก็ตั้ง แต่ผมจะตั้งให้รัฐบาลเลี้ยงพ่อ ต่อยอดความชั่วทำตัวเหนือกฎหมาย ไม่อับอายประชาชน เหตุผลคืออะไร เหตุผลก็คือว่า มีเรื่องคอรหานินทาเกี่ยวกับพ่ออย่างมากมาย เอาง่ายๆขี้เกียจพูดหลายเรื่อง เฉพาะเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย ทางแพทยสภาทางปปชทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาต้องการจะ ดูที่เวชระเบียนเนี่ย การรักษาพ่อชั้นสิบสี่คนไข้ทิพย์เนี่ย รายละเอียดการรักษาเป็นอย่างไรภาพทุกภาพเนี่ยมันเป็นอย่างไร ในเวลานั้นเนี่ยหกเดือนเนี่ย เรื่องแค่นี้นายกอุ๊งอิ๊งยังไม่กล้าทำความสะอาดให้คุณพ่อ ถ้ามันไม่มีความผิดปกติ ในฐานะนายกอุ๊งอิ๊งคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตวาดไปที่ผบตร บอกท่านทำหน้าที่ให้เที่ยงตรงตรงฉิน ท่านบอกให้โรงพยาบาลตำรวจ ส่งเอกสารทุกชิ้น ให้ปปชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คุณพ่อของฉันจะได้ไม่หมองหม่น แต่นี่เป็นนายกรัฐมนตรี มีอำนาจเต็ม แต่ไม่กล้าทำสิ่งที่ ข้องใจประชาชนอยู่นี่ให้มันกระจ่าง แจ้งแจ้งได้ ก็ไม่รู้จะมาเป็นนายกเพื่ออะไร มาเป็นนายกเพื่อปกปิด ความผิดให้บิดาบังเกิดเกล้าอย่างนั้นหรือ นี่แหละครับ ถึงเวลาแล้วนายกอุ๊งอิ๊งที่จะต้องสารภาพบาปกราบประชาชนทำตนซื่อตรง ตรงฉิน ให้หาเสียงตบัดสัตว์นโยบายมากมายทำไม่ได้เนี่ย เขาจะได้ให้อภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดการเรื่องคุณพ่อต่อยอดความดีก่อนเถิด จะกลับเข้าไปติดคุกอีกสักครั้งเมื่อหลักฐานปรากฏชัดก็ไม่เป็นไร ถือว่าไปรับกรรมเพราะสะดวกสบายมามากแล้วได้ผลประโยชน์จากประเทศนี้ไปมากแล้วสมควรที่จะรับโทษบ้าง ไม่ใช่เป็นอภิสิทธิชนทำตนอยู่เหนือกฎหมายให้คนอื่นเขาหมั่นไส้มาขับไล่ แก่ป่านนั้นแล้วนะทักษิณนะ ร่ำรวยขนาดนั้นแล้วยังต้องการอะไรอีกขนาดผมยังไม่มีอะไรเนี่ย ทรัพย์สินเงินทองที่ดินสักห้องก็ไม่มี ยังตั้งใจจะทำความดี ว่ากูไม่รู้จะตายเป็นผีวันไหนอ่ะถ้าทำแต่ความจันไรเนี่ย เป็นผีตกนรกบกไหมหลุมไหนก็ไม่รู้ มันต้องเกรงกลัวต่อบาปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเถอะนายกอุ๊งอิ๊งผมมั่นใจว่าทีมงานของท่านต้องฟัง แต่จะเชื่อหรือไม่ก็ไม่รู้ เอาเถอะครับถ้าท่านส่งระเบียน การรักษาคุณพ่อชั้นสิบสี่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย รับรองเลยท่านจะได้เป็นนายกที่สดใสในวันปีใหม่นี้ แต่ถ้าท่านยังทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ถึงลิงถึงควังท่านจะต้องถูกขวัง ไปพร้อมๆกับที่ดินสนามกอล์ฟอันพายในไม่ช้า โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music. Start.